สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้ซ่อมรถ yamaha TZM นะครับ อาการคือเครื่องร้อนผิดปกตินะครับ เบื้องต้นผมได้ขับรถดูแล้วนะครับ มันรอบเครื่องอยู่ที่ สี่พัน รอบนะครับ แล้วก็เร่งไม่ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องรู้สึกว่ามันร้อนมาก อ่า ผมก็เลยทำการรื้อรถเช็คดูนะครับ เบื้องต้นก็คือเปิดฝา ฝาสูบดูนะครับ มันก็มีคล้ายๆกับ เหมือนฝาสูบไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ อ่า ลูกค้าก็บอกว่ารถไม่ค่อยได้ซ่อมนะครับ จอดทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะครับ ไม่ได้ขี่เลย ก็เลยถือโอกาสได้เปิดเช็คดูภายในนะครับ เอ่อ เบื้องต้นก็ต้องเปลี่ยนซีลพวกนี้ให้หมดเลยนะครับ ลูกสูบก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยังฟิตดีอยู่ แล้วก็ผมก็ทำการรื้อดูปั๊มน้ำนะครับ อ่า ใบพัด ใบพัดปั๊มน้ำนะครับ ก็ยังปกติดีอยู่นะครับ แล้วก็ภายในผมแกะรื้อดูหมดแล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เลยรวบรัดตัดตอนลง YouTube ไปเลย มันถึงจะไม่เสียเวลานะครับ ถือว่าใบพัดนี้มันยังทำงานดีปกติอยู่แล้วนะครับ นะครับ ประมาณนี้ <coughs> ยังทำงานดี ลูกสูบก็โอเคนะครับ ฟิตดีอยู่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลยก็คือผมรื้อเช็คดูนะครับ ปรากฏว่า อ่า อันนี้มันเป็นปั๊มน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมีวาล์วน้ำอยู่บนฝาสูบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า อ่า ส่วนที่มันทำให้เครื่องร้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไร ผมก็เหลือบมองไปเห็นนะครับ มันจะมีลูกยางโอลิงดำๆอยู่ มันผิดปกตินะครับ ตรงนี้จะเป็นวาล์วน้ำนะครับ เป็นวาล์วน้ำปิดเปิด ในขณะที่ <coughs> เครื่องยนต์มันอุณหภูมิมันร้อนนะครับ มันก็จะทำการระบายน้ำ น้ำก็จะวิ่งวนอยู่ใน หม้อน้ำนะครับ ผมก็เลยเปิดออกมาดู ปรากฏว่ามันมีไอ้เหล็กไอ้นี้นะครับ มันคือเหล็กอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้มันอยู่ในนี้ แต่ปกติแล้วผมว่ามันน่าจะไม่มีเหล็ก ชิ้นนี้นะครับ แต่มันมาได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค แล้วก็ วาล์วน้ำตัวนี้นะครับ มันน่าจะ สกสกปรกมากเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวผมก็จะทำการ รื้อออกมาเช็คดู นะครับ TZM อาการเครื่องร้อนมากเลยนะครับ วิ่งก็ไม่ออกนะครับ ดีนะครับลูกสูบไม่ติดนะครับ โอเค นะครับ วาล์วน้ำ ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็ ฝาสูบก็ ต้องทำความสะอาด ขัดให้สวยๆกว่านี้นะครับ เออ นี่นะครับเพื่อนๆ TZM นะครับ อาการเครื่องมันร้อนมากเลยนะครับ เครื่องร้อนวิ่งไม่ออกตัวนี้เลยนะครับ วาล์วน้ำตัวนี้เสียครับ ใช้ไม่ได้ โอเค ออกมาแล้วนะครับ ดูสภาพวาล์วน้ำครับ มันน่าจะเกิดจากการประกอบ ชิ้นส่วนตั้งแต่สมัยแต่ก่อนเลยนะครับ โอลิง โอลิงตรงนี้นะครับ แข็งติดเลยนะครับ วาล์วน้ำโคตรสกปรกเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ สิ่งที่ต้องทำต้องทำความสะอาด ทำความสะอาดใหม่แล้วก็ใส่โอลิงใหม่ เนี่ยนะครับ ชิ้นส่วน ชิ้นส่วนก็คือน่าจะเกิดจาก ขั้นตอนการประกอบนะครับ น่าจะ หลายปีมาแล้วนะครับ โอเค ผมจะทำการเปลี่ยน เปลี่ยนวาล์วน้ำใหม่นะครับ หรือมันมีมันมีวิธีซ่อมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะลองทดสอบดูว่ามันจะ ซ่อมได้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีมันน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ชอบอขับรถสองจังหวะ TZM นะครับ โอเคครับผม